สวนผลไม้ที่นี่ก็เจอปัญหาแบบเดียวกัน เป็นที่เนินที่ลาดเวลาฝนตกเนี่ยขึ้นไม่ได้ ต้องใช้รถบรรทุกล้อแทร็กแบบนี้เข้ามาช่วย วันนี้ได้รับรถพอดีก็อาศัยขับลองใช้งานจริงกันเลย ไปขึ้นเนินกัน
เดี๋ยวก็รู้
ลองสังเกตความชันจากขอบกระบะที่เอียงครับ โอ้โห ชันมากๆเลยครับ พี่เขาเล่าว่าด้วยความชันขนาดนี้ช่วงฝนตกเนี่ยก่อนหน้านี้ขึ้นมาทำงาน ต้องอาศัยมอเตอร์คอร์สขึ้นมา ซึ่งก็อันตราย ส่วนรถกระบะถ้าจะเอาขึ้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นต้นคลิปนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยขนาด10 ล้อยังลื่นขึ้นไม่ได้เอาไม่อยู่ รถยนต์เนี่ยก็ไม่ต่างกันครับ ขึ้นทางชันขนาดนี้ถนนลื่นฝนตก และต้องบรรทุกเข้าไปอีกเนี่ย รถบรรทุกล้อแทร็กตัวนี้ 3 ตันของทีเล็กเนี่ยช่วยได้ เพราะด้วยความที่เป็นล้อสายพานเนี่ยล้อมันจะสัมผัสดินเป็นแนวยาว ซึ่งมันเกาะดินได้เยอะและยาวกว่าล้อแบบล้อกลมนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเกาะถนนได้ดีกว่าและลื่นยากกว่า ซึ่งทางที่ลื่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นทางที่แฉะหรือว่าเละเพียงอย่างเดียว ทางเนินหรือทางลาดชันที่เป็นดินเนี่ยผิวดินก็จะทำให้ลื่นมากกว่าปกติ นี่ครับลองดูส่วนล้อที่แนบกับดินยาวเป็นเมตร จะแฉะแค่ไหนจะเละแค่ไหนวิ่งไปเลยครับ ถ้าจมจนดินไม่ติดท้องรถเนี่ยก็วิ่งไปได้ฮะ ชื่อเล่นหนึ่งของรถบรรทุกล้อแทร็กก็คือดัมล้อแทร็กคือตัวเดียวกันครับ เพราะว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ติดมาด้วย จะสามารถยกกระบะดัมเทลงแบบนี้ได้ ช่วยให้งานขนถ่ายเนี่ยคล่องตัวและสะดวกมากขึ้น เอาไปใช้งานและประโยชน์ได้หลากหลายครับ จะทอยดินทอยของหนักๆ หรือว่าจะขนผลไม้อุปกรณ์เครื่องมือขนาดหนักเนี่ยได้ เพราะว่ามันเป็นรถบรรทุกที่เน้นใช้งาน จึงต้องมีฟังก์ชันแบบนี้ช่วยมาด้วยครับ